สบายดีพี่น้องมื้อนี้สาวนาบ้านป่า มาอัปเดตการสร้างสิมเนาะสร้างพุทธสิมมาของ บ้านสาวนาเองนี่พี่น้องเห็นบ่ทางหลัง สร้างสิม การสร้างสิม อยู่ในบ้านสาวนาเนาะ สร้างพุทธ พุทธสิมมา ได้สำใดเลย ประตูเขาวัด
ความหกความหนาว ความอุ่นอุ่น
นี่พี่น้อง
ยะถาวาริวะหังปูราปริปุเรนติสาคารังเอวเม
อัปเดตการสร้างพุทธสิมมา
ติ
ของบ้านนาจิกเมืองไชภูทองแขวงสะหวันนะเขต
ตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสัง
เพิ่นเฮ็ดได้ส่ำนี้ได้พี่น้องเอ้ย
โยยะถามณิ
สร้างได้ส่ำนี้แล้ว
โยยะถา
ถ้าผู้ใดอยากบริจาคก็บริจาคเข้ามาได้เด้อ
โควินาสันตุมาเตภ
มาช่วยได้เด้อ สมทบทุนเอาบุญนำกัน
วัตวันตารโยสุขีทีคายโยโกภวะภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปัจจายโนชาตาโล
อยู่ดีมีแฮง
วทานติอายุวันโน
เบิ่งบรรยากาศในวัดพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันพระเด้อพี่น้องวันศีล
อาลังยานาเนอิตินาปุญญากัมเมนาอิ
ชาวบ้านลงมาใส่บาตรกัน ใส่บาตรอยู่วัด
ตลาจาริโยปะการะจามาตาปิตาจนาตาตาปิยามามังสุริโยจันติมาลาสกุณวันตานาราปิจาพมมาราจาอิทาจาตุโลกปาลาจาเทวตายามุนิตามนุสสาจามัจจกาวิตาปิจาสัพเพสตาสุขีโหตุ
เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าในวัดนะพี่น้องเย็นเย็น ลมก็ลม นี่พี่น้อง อัปเดตการสร้างซีม
สติวิทังเตตุกิปังปะเปทโวมัตังอิมินาปุญญากามินาอิมินาอุทิ
ข้าวละเพิ่นสิเฮ็ด เพิ่นสิเฮ็ดอีกสองสามมื้อเพิ่นก็สิหยุดก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
นันจากิปะหังตุอาเทเทว
ฮอดเดือนหกแล้วฮอดยามฝนแหละ
ตตุปทานะเตทานังเยสันตาวิรินาคัมมังปะ
เพิ่น สิได้ลงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบัดนี้ชาวบ้านค่ะ
ปิตานะโตมามังนัสสันตุสัพพทาเวรา
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้จ้างสร้างเด้
สัสโตภเวภเว
แต่ชาวบ้านออกแรงกันมาสร้าง
จิตตาสติปัญญาจเลโพธิยตินา
บัดนี้เพิ่นก็สิลงหว่านข้าว หว่านกล้าดำนา
กาเมสุมิสุตาปิตาโนนาโตธัมโมนาโตปนุตตโมนาโต
แล้วก็สิหยุดการสร้างสิมไว้ซะก่อน และอยู่ดีมีแฮงปีหน้าพู้นแหละเพิ่นก็สิมาสร้างใหม่เนาะ
สังโฆนาโตตโลมามังสุตมานุภาเวนามาโลกาสังฆพันตุมาสันตาปิยานุภาเวนามาโลกาสังฆพันตุ
ก็สิมาช่วยกันใหม่ พี่น้อง ก็ได้ส่ำนี้แหละ
ตาจานิทุกขาพยาปตาจานิ
เพิ่นก็สิเฮ็ดอีกมื้อสองมื้อนี่แหละเพิ่นก็สิหยุดซะก่อน
ตุสัพ
ว่าชาวบ้านเพิ่นสิ
โน
ฮอดยามเฮ็ดนาแล้ว
สังเวหิสัมปตัง
บรรยากาศในวัด
เทวา
เย็นเย็นพี่น้องเอ้ยลม
ตัง อาเวรังสมาธิยามิทุติยัมปิ
อิมัง สิภาวิลังสมาธิยามิตาติยัมปิอิมังสิภาวิลังสมาธิยามิอันตทานิมะยังพันเต อาปุสมาสุมุติกามายังสุกลานิยา
เอสถานิตุเมกรังวยทาง แล้วบัด
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสาวนาบ้านป่านี่เด้อพี่น้อง
ทางแต่ตำพระพุทธเจ้าเอาไปยังเสียเดี๋ยวเราคุณพระใจเด้อไปไหน
สำหรับคลิปนี้ก็ อัปเดตการสร้างสิมเนาะ
พระเจ้าไปยัง
พุทธหรือว่าสร้างพุทธสิมมา
ไป ผู้นพามถวาย
กุฏิ
พระพุทธเจ้าเอาเป็นบ่อนหน้าเด้อบ่แม่นมู่เพิ่นดอก ในเวลาเนี่ย พระพุทธเจ้าเดินหาบ่อนที่